สวัสดีครับคลิปนี้ผมอยู่ที่ยำร้านนิดพิกัด ตลาดนัดบางทรายขายกันทุกวันพุธนะครับวันนี้แวะมาเก็บคลิปไปฝาก เอฟ ซี โอ้โหไม่ได้เจอกันนานหลายเดือนมากเลยนะครับ
หนูป้อมหอยให้แม่หน่อยหอยนางรมน้องอ้น เดี๋ยวน้องเติมเองหนูขอทอนหน่อย
ร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านที่ขายดิบขายดีมากเลยนะครับ
หนู ของฉันนี่จ่ายตังค์ไว้แล้วสองกล่อง
โอ้วัตถุดิบ ร่อยหรอไปเยอะแล้วเนาะ
ค่ะ ที่นี่คนเดินแค่ทุ่มครึ่งพี่อุ๊บ
อ๋อ ก็ต้องรีบออกร้านรีบขาย
บ่ายสองค่ะพี่ สามทุ่มก็ คนหมดแล้วสามทุ่มหนูก็เก็บเรียบร้อย
ครับ วันพฤหัสเป็นต้นไปก็เจอกันที่ตลาดนินจานะครับ
เออน้องจ่ายตังค์แล้วใส่ช้อนให้น้องด้วยอ้นล้ำชมพู่นะ
ที่ตลาดนินจาเนี่ยก็จะมี ข้าวยำแหนมคุกด้วย ไปหาทานกันได้
ผัดกระเฉดหมูสับ
มาแล้วครับลูกค้า
แยกน้ำ
มารวมกันเต็มหน้าร้านอีกแล้ว
มุกไปไหนอะมุกจะเอาหมูสับอย่างเดียวหรือว่าไง อ่ะเดี๋ยวค่อยทำนะเดี๋ยวทำผิดเหมือนเมื่อกี้นี่ วุ้นเส้นใส่ปลาร้าน้องไม้ น้องสั่งอะไรไว้หรือยังลูก
นี่ค่ะที่พี่กำลังทำวุ้นเส้น
น้องไม้ใช่ไหมน้องไม้เอาช้อนไหม
ค่ะ เอาค่ะ
ของพี่พัดจ่ายตังค์ไว้แล้วนะอ้นอย่าไปเก็บตังค์เขานะ
ขอรสเผ็ดนะพี่
อะไรลูก
ขอรสเผ็ดเผ็ดนะคะ
ได้ค่ะ น้องมุกอะไม่รู้ว่าเอาหมูสับอย่างเดียวหรือเปล่านะพ่อน้องก็เลยไม่ทำดีกว่าเดี๋ยวก็แก้เหมือนเจ้านั้นอีก เพราะว่าเขาเขียนไว้กระเฉดกับหมูสับอะพ่อ เอากล่องให้พี่หน่อยเหรอ ต้มแล้วลูกกินได้เลย อันนี้พี่ขอหัวหอมมาผักชีฝรั่งก่อนหัวหอม ไข่แดงกุ้งสุก ไข่ยำไข่ ของน้องน้องไม้ช้อนให้น้องไม้ด้วยของมุกรอมุกเดี๋ยวมุกมา อ่ะไข่แดงใส่ทุกอย่างปกติ เส้นแก้วปลาร้า ของน้องไม้หกสิบลูก
ยำรวมใส่เห็ดนี่ใส่ยำรวมมันคือใส่ทุกอย่าง
จะมีปลาหมึกกุ้งเห็ดขาวหมูสับหมูยอแล้วก็มีเห็ดมีวุ้นเส้นเจ็ดสิบบาทมุกเอาหมูสับอย่างเดียวเหรอลูก
ใช่ กระเฉดหมูสับ
อย่างอื่นไม่เอาเหรอลูกโอเคเดี๋ยวเจ๊ทำให้เตรียมมาให้แล้วล่ะแต่ว่า
ไม่ไม่รู้ว่าทำยังไงใช่ไหม
ใช่เมื่อกี้มีลูกค้าเขียนว่ายำวุ้นเส้นแล้วก็ใส่หมูสับเออใส่หมูยอนิดเดียวเจ๊ก็ใส่ปกติให้แล้วก็หมูยอหมูสับนิดเดียวสรุปแล้วไม่ใช่
เอาอะไร
เจ๊ก็เลยว่ารอดีกว่า
จ่ายเลยนะคะ
ปิดเทอมยังอ้น
เปลี่ยนแล้วครับ
ปิดแล้ว
อ่าอันไหน เดี๋ยวเอาของมุกก่อนเอาของมุกขึ้นมามุกมาแล้ว
มะเขือเทศนะ
ไม่เอามะเขือเทศใช่ไหมลูก ของมุกสี่สิบลูกกระเฉดหมูสับ เอาให้มุกก่อนแยกนะกระเฉดหมูสับ แล้วก็เส้นแก้วปลาร้า
ดูวัตถุดิบที่นี่นะครับ ทั้งสดแล้วก็ ไซส์โตกันเลยทีเดียว แล้วตอนนี้ที่นินจาเป็นไงบ้างครับ
ก็
ลงตัวยัง
หลังปีอ๋อลงตัวแล้วค่ะแต่ว่าสู้ก่อนปีใหม่ไม่ได้พี่
อ๋อ
ช่วงปีใหม่เป็นอะไรที่เวอร์วังมากเลยจ้ะ หลังปีใหม่ก็ drop ๆนะพี่วุฒิ
อืม
แต่ก็ยำขายได้ก็หยอดเอาไว้นะยำขายไม่ได้ก็อันนั้นแหละ หนูหอมแดงอะไรล่ะใส่ใส่ ใส่ก่อนค่ะนะ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่เวลาพี่พูดต้องฟังก่อนนะ หอมแดงฝรั่ง แครอท ราดใส่นี่ โอเค อ่าปูอัดกับไข่แดง
ดูนะครับยำกันไม่ได้หยุดเลยทีเดียว
เอ่อหก หกกับหกสิบสองพ่อ ปูม้าไข่แดงกุ้งสดใส่ปลาร้าเผ็ดๆอันนี้ร้อยสิบบาทพ่อ เอาหม้อปลาร้ามาให้พี่ เดี๋ยวหนูมาเอานะคะ ค่ะลูก เอ๊ะเราพูดอะไรออกไปนะ
ราคาก็ตามนี้เลยนะครับ
มาม่าทะเลวุ้นเส้นเอ้ยของพี่ลืม ชื่ออะไรคะ ต้มค่ะ ยังค่ะ ชีสอันนี้ของลอตเตอรี่ลืม ของพี่น้อย มาม่าทะเลวุ้นเส้นหมูสับหมูยอยำหอยแครงยำหอยนางรม ใส่ถ้วยใส่ช้อนออกไปให้พี่น้อยนะพ่อนะ
อ่าร้อยสิบบาทครับผม ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม
ลอตเตอรี่ให้น้องอ้นไปส่งก็ได้ค่ะพี่
ต้นปลาน้อยลูกลอตเตอรี่
หอยนางรมหอยแครงได้แล้วมาม่าทะเล ของป้าน้อยแปดสิบโล ป้าน้อยกินเบียร์ด้วยเหรอป้าน้อย สี่กล่องเธอ วุ้นเส้นหมูสับหมูยอ เธอบินจะเขียนราคาได้เลย แปด วุ้นเส้นหก หอยแครงเจ็ดหอยลมเอ้ยหอยแครงแปดหอยนางรมเจ็ด วุ้นเส้นใส่ปลาร้ารสจัดคุณส้มใส่ถ้วย ดาวเอ้ยเตรียมถ้วยสีดำไว้ด้วยของคุณส้มเขาจะใส่ถ้วยลูก มีแปดมีหกมีแปดมีเจ็ด ห้ายี่สิบเอ็ดยี่สิบเก้า ลองคิดอีกรอบนึงเผื่อคิดผิด พี่เตรียมถ้วยแล้ว ถ้วยดำค่ะได้ค่ะเตรียมไว้ค่ะ เดี๋ยวอันนี้ละค่ะเดี๋ยวหนูใส่ถ้วยให้พี่
แอปเปิ้ลครับผมแอปเปิ้ลครับ
เดี๋ยวใส่หอม หอมแดงผักชีฝรั่งใส่ในนี้นะ อ่ะใส่ให้พี่หน่อย
มาดูวัตถุดิบกันครับ
แล้วก็ราดตรงนี้ให้พี่โอเคจบคุณส้ม
หอย หมึก
คุณส้มหกสิบค่ะพ่อรับตังค์คุณส้มคุณส้มสวมถุงรอบนี้
กุ้ง หอยแครงนี่แสดงว่าหมดแล้ว
ไอ้ต้มค่ะ
หมูสับ ไข่ปู ไข่หมึก
รวมใส่เห็ด ชื่ออะไรคะเฮีย คุณศักดิ์ยังค่ะคุณศักดิ์ จ้ามีแต่หลายๆมีแต่หลายๆกล่องถ้ากล่องเดียวยังค่ะเฮีย ถ้าจะอยู่ตรงนี้นะคะ รวมใส่เห็ดค่ะคิวต่อไป มีหอยนางรมอย่าลืมใส่กระเทียมเจียวให้เขานะพ่อนะ เราอะลืมบ่อยเกินเราอะ อ่ะหลบแม่หลบแม่เคลียร์ คิวต่อไป นึกว่าหงายขึ้นเอาไปแล้ว
โอเคนะครับก็ฝากกันไว้อีกหนึ่งร้านนะครับเป็น ร้านยำที่ขายดิบขายดีมากเลยที่ตลาดนัดบางทรายก็อยู่บนลานอเนกประสงค์เทศบาลตำบลบางทรายนะครับก็จะเป็นพื้นที่เดียวกับร้านสวยแซ่บซิ่งนะครับ วันพุธเนี่ยเขาจะมีตลาดนัดเป็นตลาดนัดใหญ่เลยนะครับแล้วคนก็เดินเยอะด้วย คลิปโดนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับจะได้มีแรงไปถ่ายคลิป มาถ่ายได้ชมกันเยอะๆนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ต้นแก้วปลาร้า